สวัสดีครับพบกับครูแป๊บอีกครั้งในช่องคณิตสกิดต่อมครับวันนี้ครูแป๊บมีข้อสอบดีๆมาฝากเด็กๆป สี่ ห้า หก ที่กำลังจะเตรียมสอบเข้าม .1 กันนะครับ วันนี้พูดถึงเรื่องของมุมและเส้นขนานครับซึ่งเป็นเนื้อหาที่มีความสำคัญแล้วก็ออกข้อสอบอยู่บ่อยๆนะครับข้อนี้ถ้าใครทำได้หรือรู้หลักการดีๆก็จะสามารถเก็บแต้มได้เป็นอย่างดีเนาะเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวครูแป๊บพาไปดูนะครับอันดับแรกนะครับโจทย์บอกว่านะครับจากรูปนะครับกำหนดให้ ส่วนของเส้นตรง เอ บี ครับ ขนานนะครับอันนี้สัญลักษณ์ของการสนานขนานกันเนาะขนานกับส่วนของเส้นตรง ซี ดี ครับแล้วนะครับ x บวก y มีขนาดกี่องศาโจทย์เนี่ยมีการกำหนดเส้นขนานนะครับสองเส้นนี้เป็นเส้นที่ขนานกันเนาะแล้วก็มีการตัดเส้นแล้วก็มีการพิจารณานะครับให้มุมต่างๆมาอันดับแรกสิ่งที่เราพอจะพิจารณาได้ก็คือว่าโจทย์ต้องการให้เอา x กับ y มาทำการรวมกันใช่ไหมครับ ดังนั้นโฟกัสของเราก็จะอยู่ที่ตัว y ครับก็คือบริเวณนี้ กับตัว x แต่ว่าตัว x เนี่ยปรากฏว่าตัว x เนี่ยมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งของของเส้นเลยนะครับหน้าที่ของเราถ้าจะเอา x กับ y มาบวกกันได้ อาจจะต้องพิจารณาเรื่องของเส้นขนานครับเส้นขนานเนี่ยจะมีความรู้เรื่องของมุมแย้งใช่ไหมครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเรารู้ว่าตรงนี้เป็นมุม y นะครับมีขนาดเท่ากับ y องศาเนี่ยการที่มีเส้นลากตัดมาตรงนี้จะทำให้บริเวณตรงนี้ครับก็จะมีขนาดเท่ากับ y ด้วยเนื่องจากว่าสองมุมนี้เป็นมุมที่เรียกว่ามุมแย้งกันถูกต้องไหมครับอาศัยความรู้เดียวกันโจทย์เนี่ยต้องการให้เอา x บวก y แปลว่าเราควรจะให้ x กับ y ไปอยู่ใกล้ๆกัน ดังนั้นครูแป๊บก็เลยมีข้อเสนอว่า x ที่อยู่บริเวณฝั่งนี้นะครับถ้าเราพิจารณาก็คือถ้าเราพิจารณาที่เส้นนี้เป็นเส้นตัดนะครับของเส้นขนานสองเส้นนี้นะ บริเวณของมุมสีแดงๆที่ครูแป๊บขีดเพิ่มเติมตรงนี้เห็นไหมครับ แสดงว่ามุมนี้ก็จะมีขนาดเท่ากับ x ด้วยตามทันไหมครับอ่าโอเคนะมุมที่เป็นมุมฝั่งนี้สีแดงที่ครูแป๊บเขียนนะครับตรงนี้จะมีขนาดเท่ากับ x ด้วย แต่โจทย์เนี่ยบอกไปแล้วว่าตรงนี้มีค่าเท่ากับสิบห้าใช่ไหมครับการที่ครูแป๊บจะมีมุมเท่ากับตรงนี้เลยเนี่ยนั่นแปลว่ามุมที่ครูแป๊บต้องเขียนเพิ่มขึ้นมาจาก x ตรงนี้ นะครับจากเลขสิบห้าตัวนี้ตรงนี้ควรจะเป็นมุม x ที่ลบออกด้วยสิบห้าองศาตามทันไหมครับเอาใหม่นะตรงนี้ x ถูกไหมครับ x จะมีขนาดที่แย้งนะครับมุมเนี่ยจะแย้งกับบริเวณฝั่งนี้ ที่มีขนาดเท่ากับ x ด้วยแต่เราไม่ได้ต้องการ x ทั้งหมดนี้ เพราะอะไรครับมุมตรงนี้มันมีขนาดสิบห้าองศารอเราอยู่แล้วแสดงว่าถ้าเราอยากรู้ว่าทั้งหมดเนี้ยนะครับบริเวณที่เราต้องการบริเวณนี้มีค่าเท่าไหร่ก็ต้องเอา x ตั้งแล้วลบออกด้วยสิบห้าองศาจากนั้นครับพอเรารู้ว่าบริเวณสีส้มๆนะครับตรงนี้ อ่าตรงนี้นะ กับบริเวณสีส้มด้านล่างตรงนี้นะครับ มันเป็นมุมที่อยู่ภายในรูปสามเหลี่ยมถูกต้องไหมครับดังนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องรู้หรือพิจารณาก็คือมุมภายในใช่ไหมครูแป๊บเขียนไว้ก่อนนะมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนะครับมีขนาดเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา เพราะฉะนั้นครูแป๊บก็จะเอาสามมุมนี้ครับได้แก่มุม y นะครับมาบวกกับมุม x ที่ลบออกสิบห้าองศา แล้วก็บวกกับมุมห้าสิบห้าองศาตามทันไหมครับสามมุมเนี้ยบริเวณสามตัวเนี้ยรวมกันจะต้องมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเองอ่า โอเคนะครับ ดังนั้นที่ต่างพิจารณาตรงนี้นะครับเอาสิบห้าไปลบออกจากห้าสิบห้า ก็จะมีค่าเท่ากับสี่สิบตรงนี้ x บวก y หรือ y บวก x ครูแป๊บสามารถสลับตำแหน่งได้นิดนึงนะขอเขียนเป็น x บวก y นะครับแล้วก็ตรงนี้รวมกันเนี่ยบริเวณนี้จะมีค่าเท่ากับสี่สิบนั่นเองสี่สิบมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบฝั่งขวามือนะนำสี่สิบย้ายไปลบออก ตามทันไหมครับนำสี่สิบที่อยู่ฝั่งซ้ายของสมการตัวนี้ย้ายไปลบออกซะตัวนี้หนึ่งร้อยแปดสิบถูกลบด้วยสี่สิบจากฝั่งซ้ายนะครับก็จะทำให้เหลือแค่หนึ่งร้อยสี่สิบนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบตอบสวยๆครับ x บวก y จะต้องมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบองศา นะครับซึ่งคำตอบก็จะอยู่ในช้อยข้อที่สองนั่นเอง จะเห็นว่าข้อนี้นะครับเราอาศัยความรู้เรื่องของมุมแย้งนิดเดียวนะครับเพื่อพิจารณาแล้วก็แก้โดยข้อนี้ตัวแปรของเราความยากคือมันมี x กับ y ที่เป็นสองตัวแปรแต่ถ้าเรามองให้ดีข้อนี้การที่มีตัวแปรเยอะแสดงว่าเราไม่ต้องไปหามุมอะไรเยอะแค่มองให้เห็นว่าตัวที่เขาต้องการเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาพิจารณาหรือพลิกแพลงทำโจทย์นี้ได้อย่างไรนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆจากครูแป๊บที่นำมาฝากเด็กๆทุกคนก็แล้วกันถ้าฝากยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครูแป๊บไว้อีกทีด้วยกันแล้วกันนะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ